สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินหล่อโบราณวัดท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่นะครับ เก่าปึ๊กเลยนะครับ สนิมทั้งองค์นะครับ นี่ฮะเนื้อตกทรายเลยนะครับ พระจุดนี้ จริงๆเล่นหากันมานานแล้วนะครับแต่ยังไม่สากลเต็มตัวนะครับ ล่าสุดก็มีเซียนใหญ่หลายคนเอามาโพสต์อยู่นะครับผม นะมีโทนบางแคมีเบิ้มนครพิงอาร์ตมี เฉินปากน้ำนะครับ หลายคนก็มาโพสต์อยู่นะแล้วก็มีองค์ดารา <coughs> ของอาจารย์สมานคลองสามนะครับก็ลงหนังสือนะครับ ก็ขายกันหลักล้านนะครับหลักแสนหลักล้านเนาะนะครับ ดูเนื้อนะครับปึ๊กเลยนะ นี่ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับ แห้งๆเลยนะครับ เก่าถึงยุคนะครับ ก็ยังต้องเล่นกันแค่ชอบก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่สากลเต็มตัวนะครับ แต่เขาก็ขายประกันกันแล้วนะขายประกันก็หลักแสนนะครับ นี่ ดูก้นนะครับใต้ฐานปึ๊กเลยนะ นี่นะครับใต้ฐานนี้ดูง่ายนะครับเนื้อเป็นทรายหมดแล้วนะครับ แห้งนะครับ เนื้อเหลืองๆแห้งๆนะ พายุต้นหลวงพ่อเงินนี่จะเนื้อเหลืองๆนะครับ แก่ทองนะครับนี่ ดูสนิมตามแขนนะครับ <coughs> ในซอกคราบเบ้ายังอยู่นะครับ พระพิมพ์นี้หล่อตื้นนะครับเป็นหล่อโบราณแบบ ยุคเก่านะครับจะหล่อไม่ลึกเท่าไหร่ นี่ฮะดูสนิมนะครับ ปึ๊กเลยครับผม สนใจก็ทักมาคุยกันนะครับ FC นะครับผมมีราคาแบ่งปันนะครับ นานๆจะเอามานะครับถ้าไม่เก่าผมไม่เอามานะครับพิมพ์นี้นะต้องเก่านะครับ นี่ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟจังหวัดพิจิตรนะครับ ทักมาคุยกันนะครับผม โอเคนะครับ